เรื่องของผิดนัดเงินกู้เนี่ยแหละฮะ น้องคนหนึ่งอายุ 20 ปี ยืมเงินเจ้าหนี้ไปทั้งหมดเนี่ยเพียงแค่ 10,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ แต่การกลับกลายเป็นว่าทำไมเธอโดนซ้อมหนักขนาดนี้ แล้วโกนหัวเธอขนาดนี้มันน่าสงสารน่ะ คือคนเป็นผู้หญิงนะคุณไม่อยากให้ใครมาโกนหัวถูกไหม คุณบีครับเป็นนามสมมุตินะฮะน้องอายุ 20 ปี สภาพร่างกายบอบช้ำครับเขาแจ้งความกับตำรวจคูคตที่ปทุมธานีนี่เองนะฮะหลังจากเธอเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกายจับโกนหัวโกนคิ้ว ไปยืมเงินก็มา10,000อ่ะแล้วผิดนัดผ่อนส่งเพียงแค่ประมาณ 5 วันเท่านั้น เธอให้การแบบนี้ครับ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมารุ่นพี่คนหนึ่ง นั่งแท็กซี่มารับไปทำงานที่รับไว้เป็นงานพริตตี้นะฮะจากนั้นเธอขึ้นรถแท็กซี่ไปด้วยกันแล้วระหว่างทางพี่พึ่งเนี่ยขอแวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊ม พอเลี้ยวเข้าไปในปั๊มปั๊บรถยังไม่ทันจอดสนิทเลยมีรุ่นพี่อีกคนหนึ่งชื่อมิ้นฮะเข้ามากระชากตัวเองจากแท็กซี่เนี่ย ที่มีคนชื่อลิซ่าเจ้าหนี้ที่ตัวเองไปยืมเงินมา 10,000 บาทเขารออยู่ข้างนอกตรงนั้น พอรออยู่ข้างนอกเข้าไปในรถอีกคันหนึ่งระหว่างทางเธอถูกทำร้ายด้วยการต่อยท้องบนรถครับจากนั้นคนที่ชื่อลิซ่าที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยนะ เขาไปเปิดรีสอร์ทไว้แห่งหนึ่งที่คลอง 4 จังหวัดปทุมธานีครับคุณผู้ชม เปิดรีสอร์ทไว้ปั๊บถามว่ารีสอร์ทตรงนั้นเอาไว้ทำอะไรน่าจะเป็นพื้นที่ที่เอาไว้ข่มขู่ลูกหนี้ พาเข้ารีสอร์ทไม่ได้ทำอะไรนะฮะ ต่อยเตะ ถูกจับโกนหัวแล้วก็โกนคิ้วด้วยลองฟังเธอดูฮะ
ต้องขอเขาไหม
หนูไม่ได้ร้องพี่เพราะว่าคือแบบเขาตัดไปแล้วคือต้องยอมให้เขาทำอะค่ะพี่ คือตอนนั้นหนูคิดว่าคือหนูต้องมีชีวิตกลับบ้านให้ได้
เขามีการอัดวิดีโอด้วยเหรอ
อาจว่า ค่ะ หนูยอมตัดผมเองเพื่อใช้เงินที่ให้พี่ลิซ่า
นี่ฮะมีการบังคับข่มขู่ด้วยนะบอกว่านี่คือความสมัครใจของเธอเองใครจะสมัครใจให้โกนหัว ผู้เสียหายบอกครับสุดท้ายเนี่ยถูกเอาเงินสดในกระเป๋าไป300 บาทแล้วก็บังคับให้ไปกดเงินในบัญชีออกให้หมดเธอก็มีเงินอยู่เพียงแค่ 2,300 บาทเท่านั้นเองฮะรวมทั้งหมดเงินที่ได้ไปคือ 2,600 บาทแล้วจากนั้นขับรถเอาตัวเธอไปทิ้งที่ตลาด200 ปีตอนนั้นเนี่ย ไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทครับคุณผู้ชมครับต้องโทรหาน้องแล้วก็โทรหาพี่ชายบอกว่ามารับกลับบ้านหน่อยตอนนี้โดนแบบนั้นแบบโน้นแบบนี้ไม่มีเงินเลยสักกระบาท สาเหตุที่ตัวเองถูกทำร้ายเนี่ยไปกู้เงิน 10,000 แบ่งผ่อนใช้วันละ500 บาทครับคุณผู้ชมครับ วันละ500 บาทใช้ 24 วัน คุณคูณเข้าไปนะฮะว่าเท่าไหร่ ผิดนัดชำระไปเพียง 5 วันเท่านั้นเพราะว่าไม่สบายไม่ได้ไปทำงานการไม่ได้ทำงาน 1 วันก็คือไม่มีเงินเข้ามาดังนั้น500ก็เลยไม่ได้จ่าย 5 วัน นี่เลยฮะไม่มีเงินผ่อนชำระ ยืนยันว่าไม่เคยคิดหนีหรือโกงใครไม่เข้าใจว่าเงินแค่ 10,000 ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ แล้วยังถูกรุ่นพี่ชื่อบินโทรมาข่มขู่อีกด้วยนะฮะฟังบางช่วงครับ
ตัวมึงดีกว่ามึงคาใจปะล่ะ
คาใจเรื่องอะไรอะพี่ทำหนูไปขนาดนั้นแล้วอะ
เนี่ยมึงคุยกับกูเนี่ยนี่แหละพี่มึงเนี่ยแหละกูถามว่ามึงคาใจกับกูอีกไหม จะให้ใครมาแก้เปล่า
หนูว่าไม่เคยมีอะไรคาใจกับพี่นะไม่เคยมีอะไรเลย
ถ้ายังไม่จบนะคืนนี้นะเดี๋ยวมึงเจอกูอีก
โอ้โห ใหญ่โตครับแผ่นดินมากนะฮะ อ้าวด้านแม่ของผู้เสียหายบอกว่าหลังจากทราบเรื่องตกใจเสียใจมากที่สุดเลยฮะต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ยืนยันบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะไม่คิดว่าเรื่องเงินแค่นี้ต้องทำกันถึงขนาดนี้เชื่อว่าทำงานกันเป็นทีมหลอกล่อให้ลูกสาวออกไปเพื่ออุ้มไปทำร้ายร่างกายครับ ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างอันนี้ต้องถึงมือเจ้าหน้าที่ฮะ ตำรวจสภ.คูคตนั้นบอกว่าเบื้องต้นกลุ่มผู้ต้องหามีความผิด ฐานปล้นทรัพย์ทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนี่ยว ตอนนี้รู้หมดแล้วว่าใครทำไอ้ที่บอกว่าเดี๋ยวเจอคืนนี้เจอคืนนี้เนี่ยท่านอาจจะได้เจอคืนนี้นะฮะแต่ไม่ได้เจอน้องนะอาจจะได้เจอตำรวจครับนี่ฮะอยู่ระหว่างการไปนำตัวมาสอบสวนส่วนคนที่เหลือนั้นคาดว่าน่าจะได้ตัวในไม่ช้า คือไอ้การกู้หนี้ยืมหนี้เนี่ยมันก็เป็นภาระทางกฎหมายฮะแต่มันไม่อนุญาตให้ใครไปทำร้ายร่างกายใครเมื่อเขาไม่คืนหนี้มันมีวิธีการอื่นๆนะที่เป็นวิธีการที่ถูกกฎหมายนะครับการทวงหนี้มีวิธีการครับกฎหมายนั้นเขียนไว้ให้แล้วก็ต้องทำตามที่เขาเขียนไว้
ละครดีวาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ oned.net โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store